ช่วงนี้เป็นไงบ้างลูก
ช่วงนี้เหรอฮะ
ไลฟ์สไตล์ช่วงนี้
ก็ โอเคครับเพิ่งได้กลับมาทำงานหลังจากที่เราหยุดโควิดกันไปครับผมก็กลับมาก็ค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่าโปรเจกต์เยอะมากทั้งเพลงแล้วก็ซีรีส์ที่กำลังจะเวิร์กช็อปกันเพื่อถ่ายทำครับผมแล้วก็มีเพลงชื่อคุยไปก่อนจะปล่อยวันที่
อ่า อ่า
13 สิงหาคมนี้ครับผมทางนาดาวมิวสิก YouTube Streaming ทุกช่องทางเลยครับ
เพลงนี้มันมายังไงฮะกับดัก
เพลงคุยไปก่อนนะฮะก็จริงๆมันเป็นการที่เราคุยกันกับทางพี่เบลว่าเราจะทำเพลงแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาหลังจากเปิดนาดาวมิวสิกมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นเพลงจากนาดาวมิวสิกเลยครับผมก็ทำงานระยะเวลาในการทำงานก็ประมาณคุยไว้ประมาณ6เดือนแล้วเพิ่งมาเริ่มทำประมาณ2เดือนเนี่ยครับผมแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เออ อืม เพลงมันจะเป็นช้าเพลงเร็วแนวไหนยังไงกับตัน
เป็นเพลงค่อนข้างที่จะ medium ละกันเป็นเพลงที่แบบมีกลิ่นอายของความ
เออ
90 นิดนึงครับ
เออ
ก็จะเป็นเพลงแบบอาจจะเก่าๆหน่อยทำให้แบบฟังไปอาจจะเพลินๆไม่ได้แบบเหมือนเพลงป๊อปสมัยใหม่เท่าไหร่ครับ
อืม
เห็นที่ผ่านมาก็แบบคลั่งไคล้การถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบฮะก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเวลามีเวลาว่างอยู่แล้วถ้าเกิดมีโอกาสก็ อยากจะออกไปถ่ายแต่ช่วงนี้ก็อาจจะหยุดๆไปบ้างเพราะว่าเริ่มกลับมาทำงานแล้วครับ
เห็นเปิด IG เฉพาะโชว์ภาพเลยก็มี
อืม
ใช่ก็เหมือนจริงๆเรามีรูปเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอมันลงใน IG ส่วนตัวเงี้ยเราอาจจะลงได้ไม่ครบทุกรูปฮะก็อยากให้แบบทุกคนมาเปิด IG ใหม่เพื่อให้ทุกคนแบบติดตามเฉพาะรูปโดยเฉพาะเงี้ยครับ
แต่
กล้องกี่ก็เป็นกล้องมีกี่ตัวแล้วกับตัน
ก็เยอะนิดหน่อยเยอะนิดหน่อย
เออเออหมดไปกับกล้องเยอะยังฮะ
ใช่ครับ เยอะนิดหน่อยถือว่าเป็นการลงทุน
อ่า
มีแพงสุด
ลงทุน
แล้วเป็น
ประมาณเท่าไหร่ฮะตัว
ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ก็
หลัก
ประมาณแบบ ก็
เจ็ดหลัก
หลายไม่ถึง7 หลักไอ้นั้นก็ไปสร้างบ้านแล้วกัน
เออ
แต่ที่คน
ครับ ก็ประมาณครับผมแล้วแต่มันก็มีสลับกันไป
อืม
แต่ที่คนฮือฮาก็บอกว่าที่ไปถ่ายให้พี่ชม
ใช่ครับผมก็เหมือนก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับทางพี่ชมแล้วเหมือนเราก็มีเวลาว่างอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ไปเจอก็เลยแบบถ่ายรูปให้ครับผม
ถ่ายยากถ่ายง่ายยังไงบ้างไหมฮะ
ไม่ชมเหรอ เออก็จริงๆก็ไม่ได้ยากมากเพราะเหมือนก็ค่อนข้างที่แบบเจอกันบ่อยแล้วก็เหมือนพี่เขาก็เชื่อในตัวเราว่าแบบเราอยากจะแบบ present พี่ชมออกมาในแนวไหนครับผม
เรียกว่าก็สนิทสนิทแหละเนาะ
สนิทกันเนาะสนิทกัน
ก็สนิทกันใช่
เออยังไงให้มันไปเจอไปสนิทกันตอนไหนยังไงอะไรเงี้ย
มีใครเอาแนะนำอะไรยังไงตอนไหน
อ๋อเขาสนิทกับแฟนผมครับ
อ่า
เออนั่นแหละแสดงว่า มีตัวเชื่อมมีคนเชื่อม
ก็ใช่
เออ
<laughs> ครับ
จริงๆมัน
เป็นไงว่าเราไปเข้าแก๊งพี่เขาอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
จริงๆไม่ยากนะเพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนก็มีความแบบสบายอะครับมีความเป็นกันเองแล้วก็เราเหมือนไลฟ์สไตล์อะไรหลายๆอย่างของ
เออ
หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้ากันเวลาเหมือน เราก็เหมือนอยู่ได้กับทุกคนนะครับ
เหมือนเราอายุน้อยแต่พอไปอยู่กับแก๊งแม่แม่เขาอะความรู้สึกเราเป็นยังไง
เหมือนเป็นลูกไหมลูกเหมือนเป็นกัปตันแม่
แม่ชมไงแม่ชม
เราก็เหมือนเป็นน้องชายอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบ ก็อยู่มีโอกาสก็แบบไปพูดคุยไปเลี้ยงหลานๆอะไรอย่างงี้
มีแบบเกรงๆหรืออะไรอย่างงี้ไหมเออ
ไม่เก่งแล้วฮะ
คนก็มองว่าเราจะเข้าสมาคมไฮโซ
ไฮโซไปแล้วเข้าแก๊งไฮโซ
เราก็ไม่ได้เข้าแก๊งไฮโซอะวันๆผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้ไฮโซอ่ะผมก็ทำงานหาเงินไปวันๆครับผม
เขาเอ็นดูเราขนาดไหน
ได้นะครับ
พอเราเข้ามาร่วมแก๊งเขาเนี่ยเขาเอ็นดูเราขนาดไหน
เป็นน้องสุดในแก๊ง
แก๊ง
ไม่จริงๆเหมือนเราก็ค่อนข้างมีหลายคนอยู่แล้วอะฮะที่เรารู้จักมาก่อนหน้าเหมือนพอ ไปเจอคนเพิ่มคนพวกพี่ๆคนใหม่เพิ่มเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่แบบ คุยเหมือนได้รู้จักกันแล้วก็แบบเหมือนรู้จักคนนี้คุยกับคนนี้เราก็จะเริ่มแบบ เข้า
จากเพื่อนใหม่
ใช่ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ครับ
มันทำให้สนิทสนมกันมากขึ้นไหมครับในกลุ่ม
ช่วยนะครับผมก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนมีปัญหาอะไรเราก็มีแบบพี่ที่คอยปรึกษาได้มากขึ้น หรือว่ามีอะไรที่ช่วยกันได้แล้วก็คอยช่วยเหลือกันครับ
มาที่คู่ของเราบ้างเป็นไงบ้างช่วงนี้
โอเคนะครับช่วงนี้ก็ happy ฮะแต่ว่า ต่างคนก็เริ่มจะเริ่มทำงานแล้วฮะเพราะว่าเหมือนแบบผมเองก็มีทั้งเพลงมีซีรีส์แล้วก็ มีอีกหลายโปรเจกต์ที่ไปที่จะรออยู่ในปลายปีฮะส่วน พี่พลอยก็ทำสตูทำอะไรขายแบบ มีอะไรขายหลายอย่างเหมือนกันครับ
ไลฟ์สไตล์ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับคู่เรา
ก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะแบบเรียบง่ายแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบตรงกันครับ
ยังมีอะไรจะต้องปรับอะไรกันอีกบ้างไหมครับเพราะว่าความห่างหรืออะไรหลายคนต่างโฟกัสอยู่จุดนี้ว่าความห่างของเราจะมีอุปสรรคไหมกับ
จริง ๆ มันรู้พออยู่ด้วยกันไปรู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุเลยอะเรารู้สึกเหมือนแบบ เราอยู่กันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องคือแบบมันมีทุกสถานะอยู่ในนั้นนะครับ
แสดงว่าเขาแบบวัยรุ่นเหมือนเราแบบ
ก็เหมือนเราเหมือนเขาก็มีความเป็นเด็ก เขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นเด็ก เราก็เป็นเด็กที่มีความเป็นโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบมาหาแบบครึ่ง balance กันพอดี
มีทะเลาะกันบ้างหรือยังครับหรือว่า
มีบ้างนิดหน่อยฮะนิดหน่อยนิดหน่อย ตามปกติ
ต้อง
ใครยอมใครฮะ
ส่วน
ใช่ครับ
ใครยอมใคร
ผมก็ต้องยอมครับ
ตลอดไหมตลอดไหม
ตลอดครับผม ไม่เราก็ผลัดกันบ้างถ้าเกิดใครเรื่องไหนใครผิดอะไรนี้เราก็ต้องแบบก็ต้องยอมรับ
แอบดังนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าแฟนแอบเขินไหม
ก็นิดหน่อย
คือชัดเจนใช้คำว่าแฟนเรียบร้อยแล้วถูกต้อง
สบายใจเนาะ
ครับผม
ครั้งนี้แบบไม่เกรง
โอเค
เรื่อยเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติจริงเหรอ
เออโอเคไหม